แะระรโยคาวัจรทังหลายบัดนี้บรรดาท่านทังหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐานแล้วการปฏิบัติที่จะพึงแนะนำกันในการต่อไปก็อย่ขอลอกเอาปฏิบัตาของท่านผู้เฒ่าในสมัยเมื่อผม ยังสมัยเด็กๆคำว่าเด็กก็หมายถึงว่าบวชใหม่ๆได้ทราบปฏิบัติกาเของท่านบูเท่าผู้นั้นแต่ได้ว่าเวลานั้นก็ทราบไม่ละเอียดนัก <c oughs> ต่อมาได้รับจดงสือบันทึกของท่านซึ่งท่านได้ทำไว้ด้วยความจรงิงไม่้อะนิยาาให้ผม ท่านทำไวเมื่อสมัยที่ท่านทำกิจจบแล้วคําว่าจบในที่นี้ผมก็ไม่ได้พยากรณ์ท่านว่าเป็นพร <c oughs> ะอรหันต์ถ้าด้ว่าการที่ท่านพยากรณ์ไว้ก็ไม่ได้มีความมุ่งหมายว่าท่านบันทึกไว้ก็ไม่ได้มีความมุ่งหมายจะขายให้แก่ใคร เป็นการบันทึกปฏิเวทาของท่านไว้เพื่อความทรงจำกระมังผมก็ไม่แน่นักเปราะนั้นว่าเรื่องประวัติไม่สำคัญเราบาดูเดวแนวทางของท่านว่าที่ท่านทำแล้วในที่สุดท่านก็พยากรชีวิตของท่านว่าจะมีอายุถึงเท่าไหร่ <c oughs> ถ้าไม่มีการต่อใหม่ท่านจะตายเมื่อไรกันแน่ หากว่าท่านยังถามว่าอายุต่อได้หรือก็ต้องตอบกันว่าท่านผู้ใดภากว่ามีความคล่องแคล่วหรือว่าชำนาญในอิธิบาตตั้งสี่ประการ <c oughs> ท่านทั้งหมดนั้นเป็นผู้ที่มีอายุไม่แน่นอนหมายความว่าการทรงชีวิตอยู่ของท่าน ถ้ามีประโยชน์กับบรรดาประชาชนาหลายท่านก็มีอายุถึงอายุไข <c oughs> หรือว่าจะเลยกว่านั้นก็ได้มันเป็นขอไม่แปลกหากว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่านไม่ประสบการคือหมายความว่าไม่มีประโยชน์กับปวงชนท่านจะตายเมื่อไรก็ได้ก็เป็นเรื่องของท่านเป็นนั้นว่า ท่านแห่งหลายผู้ทรงอิธิบาตสีคร่องแคล่วมีความชำนาญองค์สมเด็จพระพิชิตามานบรุรมศาสันดาทรงตรัส <c oughs> ว่าหากว่าท่านผู้นั้นจะดิฐานอายุของท่านให้อยู่ทั้งชั่วกับหนึ่งก็ยังได้ <c oughs> แต่ว่าท่านผู้มีความชำนาญแบบนี้มีใครที่ไหนบ้าง <c oughs> เขาจะอยากอยู่ ในเมื่อเห็นว่าขันห้ามันไม่สามารถจะทรงไหวยะยังให้มันทรงอยู่ต่อไปก็อยู่ได้อย่างประเภทไม้ข้ามยันคือหมายความว่าต้องยันหน้ายันหลังแบบนี้เขาไม่อยู่กันเขาจะอยู่กันต่อเมื่ออาการอย่างนั้นมันจะทรงตัวไม่ลำบากนัก นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขายังมีประโยชน์แก่ประชาชนบุคคลผู้มีความเลื่อมใสที่จะทำความดีท่านังหลายเหล่านี้ก็สามารถจะต่อวาระของท่านไปสักนิดสักหน่อยตามสมควรสิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็ไม่น้อยนักเห็นว่าแสงขันมันรอดแร่เต็มทีจะพยุงมันด้วยอาหารก็ลำบาก ใช้กำลังใจช่วยก็ไม่สมบูรณ์นักก็เลิกไม่อยู่หรือว่าถ้าอยู่ไปไม่มีประโยชน์แกคนทั้งหลายกุณเลิกไม่อยู่เหมือนกันสำหรับท่านผู้นี้ก็เหมือนกันท่านผู้เท่าที่จะเล่าสู่กันฟังถึงปฏิปทาของท่านท่านบันทึกเวลาตายของท่านไว้่างกล่าวว่าท่านไม่ยอมต่อ แต่ถ้าว่าตต่อมาภายหลังปรากฏวาดต้องมีอายุเยืนยาวขึ้นไปกว่าเดิมอีกพอสมควรทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านบอกว่าพระต่อให้ท่านเวลาการอายุที่ท่านบันทึกไว้ก็ท่านทำท่าล่อแร่ว่าอย่าตายอเอาเหมือนกัน ถูกความทุกข์ทรมานมาถึงเวลาหลายปีสี่ห้าปีร่างกายสุดโตมัทีละน้อยแะะน้อยในที่สุดก็ทำท่าว่าจะไปไม่ไหวบรรดาแพทย์ทั้งหลายได้ให้การเยี่ยวยากันอย่างหนักแต่ถ้าว่ากำลังใจของท่านทำงานทุกอย่างเป็นปกติโดยไม่ประวิงถึงว่าร่างกายมันจะพังหรือไม่พังจนกว่าจะสิ้นอายุไข แต่ว่าวาระอายุไขเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าท่านจำจะต้องอยู่ต่อไปตามคำต้องการของพระทําว่าพระในที่นี้เป็นใครผมไม่บอกขอยท่านนั่งไหลทำจิตให้เข้าถึงจุดนั้นท่านจะรู้เองตอนนี้ไปก็มาคุยกันถึงเรื่องปฏิบัาาของท่านเมื่อคืนที่แล้วพูดกันถึงอารมณ์ฟุ้ง ในตอนต้นตามบันทิกของท่านมาแต่งแกอารมณ์ฟุ้งไปได้วยความลําบากแต่ความจริงๆแล้วอารมณ์ฟุ้งนี่จะพ้นไปได้จริงๆในเมื่อถึงอรหัตผลแต่ว่าลักษณะการฟุ้งมันเหม่เหมือนกันแ่างแกอารมณ์ฟุ้งตอนต้นก็ได้แก่จิตมันไม่ทรงสมาธิ จะให้มัอยู่ตามกฎตามเกณฑ์มันก็ไม่อยู่ยิงแก้โดยวิธีหลายๆประการตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อคืนนี้ขอย่อความมาใช้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกบ้างภาวนาว่าพุโทโธบ้างเอาไม่กรวดมานับเป็นคะแนนใน,นเมื่อคำภาวนาว่าพุโทโธผ่านไปก็ไม่กรวดวานวางไม่นหนึ่งเม็ดบ้าง ก็อาจจะครบกอบก็เเ่งเราหลายวันแล้ต่อมาต้องมาใช้การเดินเดินด้วยการภาวนาว่าพุทโธบ้างนับก้าวที่จะเดินไปบ้างมองดูภาพพระพุทธรูปบ้างต้นไม้บ้างใบไม้บ้างวัตถุสิ่งหนึ่งถึงใดบ้างเอาไม้มาเคาะบ้างอย่างนี้เป็นตน้นทำให้จิตมันอยู่ในจุดนั้นใช้ได้หมด เป็นอันว่าท่านต้องต่อสู้มาสิเวลาหลายวันจิตก็พอจะทรงตัวคำว่าทรงตัวในที่นี้มันก็ไม่ได้มากนักบางวันมันก็ทรงได้ถึงครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแต่บางคราวคิดว่าเมื่อวานนี้เราทําจิตได้ดีพอสมควรแต่ว่าร่างกายไม่ดีไม่มีเวลาพักผ่อน มาวันนี้เรานอนให้สบายให้ตั้งใจว่าจะทำให้มันดีถึงที่สุดในบันทึกของท่านบอกว่าวันนั้นเกิดการตะเิดเปิดเปิงเข้ารูปเข้ารอยไม่ได้เกือบจะกลุ้มใจตายเพราะจิตมันไม่ทรงสมาธิทั้งนี้ก็เพราะว่าการตั้งใจเป็นอุทจักกุกุจกักเป็นอารมณ์ที่เกิดจากความฟุ้งซ่านและลำไคของจิต ตอนนี้ข็บรรันดาท่านทั้งหลายฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตามทำสติสมปชัญญะให้มันรู้เพียงแค่จะระงับใจโดยยังไม่ต้องพิจารณาทําบ่นทำลายอารมณ์ร้ายใดๆทั้งหมดให้จิตมันอยู่ทรงตัวชั่วขณะหนึ่งบางวันก็ดีบางวันมันก็ไม่ดี ในที่สุดมาตั้งตัดสินใจใหม่ว่าแบบชนิดที่ว่าจะเอาดีกันเท่าไรเท่าไรนั้นเลิกกันสียทีในบันทึกของท่านว่ายอย่างนั้นเอาดีกันอย่างนี้ดีกว่าเอาดีว่าวันไหนเวลาไหนดีเท่าไรเอาเท่านั้นโดยมีอารมณ์อนัหนึ่งคิดขึ้นในใจ ว่าขึ้นชื่อว่าบุญกุศลองค์สมเด็จพระทศพับรมศาสดากล่าวว่ามันเป็นเครื่องสะสมอยู่ในจิตถ้ากำลังจิตของเราดีแล้วมันก็ส่งตัววันนี้ทำดีน้อยจิตก็ดีน้อยพวงนี้ดีมากจิตก็เพิ่มความดีวันรุ่นนี้ดีน้อยก็เพิ่มความดีน้อยเข้ามาเป็นว่าดีเก่าไม่ได้หมดไปดีใหม่เพิ่มเข้าม,มา อย่างนี้เราจะมีความพอใจในความดีที่จะพึงได้ตามบันทึกของท่านเขียนไม่ยาวมากตอนนี้ต้องขออภัยท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะนำบันทึกนั้นมาอ่านให้ฟังจนละเอียดมิได้ํำคาญขอรวบรัดว่าการปฏิบัติอย่างนั้นท่านกล่าวว่าได้ผลเป็นที่พอใจแ้ะคา,าดไม่ถึง ดีกว่าการตั้งอารมณ์ใจไว้ในในในตอนเก่าเดิมทีเดียวตั้งอารมณ์ใจไว้สูงจะเอามากมันก็ไม่ได้ดีมาตอนนี้คิดว่าได้เท่าไรพอใจเท่านั้นไม่สร้างจิตให้มันยุ่งท่านกล่าวไป่บอกว่าพอตั้งอารมณ์จิตเพียงเท่านี้ว่าดีเท่าไรพอใจเท่านั้นเพราะว่าคิดไว้ว่าบุญก็คือน้ำผน น้ำฝนที่ตกลงมาในตุ่มถ้าเราขังไว้มันก็ไม่ระเหยไปมากวันนี้ตกมากได้มากพรุ่งนี้ตกน้อยเพิ่มน้ำฝนมากขึ้นมันตุ่มเดียวกัน <c oughs> น้ำฝนเก่าก็ไม่ไหลไปน้ำฝนเก่าก็ไม่ระเหยน้ำฝนใหม่หลั่งไหลลงมาคิดว่าอย่างนี้ไม่ใช่ก็เต็มตุ่มอารมณ์เป็นสุข ในเมื่ออารมณ์ท่านเริ่มเป็นสุขท่านก็เลยบอกว่าไอ้ใจมันก็สุขอารมณ์ม่เกิดขึ้นกับใจเมื่อใจเริ่มเป็นสุขมีความพอใจตามที่จะพึงทําได้ไม่ต้องการมากไม่ต้องมาการหมายแต่ถ้าว่าเจ้ากฎอันของกรรมอันนั้นมันแปลกพอไม่ต้องการมม่เข้าเท่านั้นแหละ มันกลับได้ดีเป็นกรณีพิเศษมีอารมณ์เยือกเย็นมีความสดชื่นจึงกระทั่งอารมณ์เข้าสู่ถึงปีติคือความอิ่มใจความสดชื่นมีอยู่ทั้งกล่าวทั้งปีติทั้งห้ารายการท่านผ่านหมดว่าในระยะแกรกพอทำจิตกำหนดจิตนิดเดียวเกิดขนลุกสู่สาขนชันตั้งตลอดตัว ใจมีความสุขมีความสดชื่นอาการอย่างนี้เป็นอยู่ไม่นานนักสองสามวันสภาพอาการอย่างนี้ก็หายไปต่อมาเริ่มน้ำตาไหลเพราะจิตเป็นสมาธิมื่อไหลมันไหลมานั้นคำว่าสมาธิก็ไม่จำเป็นต้องนั่งเสมอไป บางทีไปพูดอะไรกับใครก็พูดเกิดความชอบใจน้ำตามันก็ไหลพรากพรากเพื่อความชื่นอกชื่นใจในธรรมนี่ถ้าเขาคุยโดยธรรมนะเขากล่าวว่าพระพุทธเจา้าดีน้ำตาก็ไหลเขาสรรเสริญว่าพระองค์ไหนพระอรหันต์องค์ไหนท่านดีน้ำตาก็ไหลเขาพูดว่าองค์พระองค์นั้นดีพระองค์นี้ดีในปัจจุบันน้ำตาก็ไหล พูดถึงอำนาจบุญกุศลมีการให้ทานเป็นต้นคําว่าเมียนิสงดีจิตใจมันก็ชุ่มชื่นน้นําตาก็ไหลไหลจนาทั่งอยากจะอายชาวบ้านเขาแต่มันระงับไม่ไหวอาการน้ําตาหไหลอ,อย่างนี้ได้จิตชุ่มชื่นเป็นอยู่ไม่กี่วันหายไปต่อไปร่างกายก็โยกไปโยกมาโยกหน้าโยกข้างหลังที่แรกมันก็โยกในน้อยแต่ว่าใจสบาย นัเข้านั่งเข้ามันโยกจนตั้งหัวจะจิ้มพื้นหงายไปหัวเกือบจะถึงพื้นมันก็ไม่ล้มโยกซ้ายโยกขวาใกล้ลงไปหัวเกือบจะถึงพื้นมันก็ไม่ยอมล้นใจไม่ยอมล้นใจก็เป็นสุกมีความอิ่มเอิบต่อมาก็มีอาการคล้ายกับโยปุกพระก็นั่งเข้าก็ดิ่งตึงตึง จนกรทังเพื่อนพระแตกตื่นกันแต่พอรู้ว่าท่านทากรรมฐานก็ไม่มีใครเขาสนใจไม่มีใครลาคาญท่านบอกว่าการอย่างนี้ม <c oughs> ันไม่เกิดขึ้นใจมันก็อิ่มมากขึ้นจิตก็ทรงตัวมากขึ้นบมืทีเวลานอนนอนนึกถึงอารมณ์กรรมฐานขึ้นมามันก็ดิ้นตึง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 ขึ้นมาเฉยอย่างนี้านเร็วเพ่งคาปิติบางคราว ท่านบอกว่าพอใจสบายรู้สึกว่ากายมันลอยขึ้นพ้นพื้นลอยขึ้นจยสูงเมื่อจิตใกล้จะเสื่อมอารมณ์จะสมมันก็ค่อยๆลอยลงมาจุดเดิมเมื่อเวลาถอนได้กรรมฐา,านมาดูอาการที่นั่งมันก็นั่งตามเดิมทุกอย่างบางครั้งท่านถึง,ถงกัขีดเส้นขอาไว้ ว่านั่งลักษณะไหนเข่าอยู่ตัวไหนเข่าซ้ายอยู่ตัวไหนเข่าฝ่ายอยู่แค่ไหนทำก็หมายไว้เพราะร่างกายลอยขึ้นมามันกลับลงมามันทรงตามเดิมทุกอย่างสังเกตไม่ได้เลยว่ามันเคลื่อนไปนี่ว่าสังเกตอาการผิดพลาดหมายไม่ได้หลังจากนั้นปีติตัวนี้ผ่านไปก็มาปีติตัวสุดท้ายนั่นก็คือพระนาปีติ มีอาการซราบซานเหมือนก็น้าใหญ่ตัวใหญ่มีอาการสู้เหมือนก็สิ่งทั้งหลายในร่างกายมันไหลไปหมดตัวเบาใจสบายอารมมีความสุขในตอนนี้แท่งกล่าวย้อนไปบอกว่าตามับนทิตของท่านขณะที่จิตมันเข้าถึงปีติตัวนี้ใจมันชุ่มชื่นอิ่มเอิ ตัวท่านเองท่านเป็นนักปฏิบัติเพื่อกำมฐานแล้วก็เป็นนักประกอบกิจการงานทุกอย่างครูบาอาจารย์จะสอนอะไรอะไรท่านจำหมดแล้วสิ่งที่ครูบาครูบาอาจารย์กำหนดว่าสิ่งนี้มันเป็นบุญเป็นกุศลท่านทำทุกอย่างเรียกว่างานหลวงไม่ขาดงานราดไม่เสียการระมัดระว,วังกิจการงานทุกอย่างของวัด แต่ทรัพย์สินของวัดท่านบอกว่าท่านระมัดระวังด้วยชีวิตนี่ก็หมายความว่าถ้าสิ่งของของวัดเจ้าของสงฆ์จะต้องเสื่อมสูญไปเหตกล่าวว่าท่านจะยอมตายดีกว่ายอมเป็นของของสงสลายไปกลางวันทางานกลางคืนจเจริญเป็นกรรมฐานแล้วก็อยู่ยาม ปัดเวียนเปล่งกันไปนะในในัยสำหรับพระที่จริญิรไปกรรมฐานร่วมกันทุกคนบอกว่าเราสมาทานไปกรรมฐานไว้เพราเราขอมอบกายถวายชีวิตต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรัพย์สินทั้งหมดนี้เป็นทรัพย์ของพระพุทธศาสนาที่บรรดาประชาชนถวายมาด้วยความเลื่อมใส เังนั้นเราจะยอมให้มันซับซ้งหลายทั้งหมดนี้สลายตัวไปไม่ได้ถ้าซับมันจะสลายตัวไปเราจะยอมตายดีกว่าเป็นอันว่าเวลาทั้งอยู่ยามพัดเวียนเปล่งกันไปเวลาเดินไปเดินมาท่านก็ใช้เวลานั้นเป็นเวลาจงกรม ในวันที่คุณท่านว่าในสมัยบางครั้งท่านทํางานเหนื่อยๆเมื่อก็ออกร้อนก็แสนร้อนเหนื่อยคนเหนื่อยเดินเดินไปลองซ้องกําลังใจว่าสมาธิของเราจะดีแค่ไหนนั่งปั๊บลงไปเข้าสมาธิจิตวันทรงตัวทันทีทั้ทงนี้พ่อใหญร,รู้ว่าเวลาที่ท่านทํางานท่านตั้งใจทํำด้วยความจริงใจ ฝึกสมาธิไปในตัวเวลานี้ตักน้ำจิตอยู่ที่ตักน้ำเวลาเดินไปเดินมาท่านก็สังเกตก้าวการเดินไปด้วยเห็นว่าเวลานี้ก้าวเท้าซ้ายเวลานี้ก้าวเท้าขวาเป็นจงกรมไปในตัวเสร็จแต่ไม่ใช่ไปเดินใช้ช่ายกยกอย่ยยยงยางๆไม่ใช่อย่างนั้นเดินเร็วๆตามกำลังที่พึงทำได้ท่านคล่องในการจงกรมมาก <c oughs> เมื่อเวลาเหนื่อยทํางานทุกอย่างจะทําอะไรก็ตามเอาใจจดจ่ออยู่ในสิ่งนั้นโดยเฉพาะทำได้การละามตตวังในความตั้งใจมันก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวบัติประธานนี้ขอบันดาท่านพุทธบริษัทล้วประโยคนขาววจารอน์นันหลายฟังแล้วถ้าเห็นว่าดีก็จำเอาไว้ท่านกล่าวว่าในตอนนี้นิมิตยลย่อมปรากฏ เริ่มปรากฏบางครั้งก็เห็นสว่างแสงสว่างผ่องใสสอดแทรกเข้ามาขณะที่กำลังตั้งใจเจริญสมาธิให้แสงสว่างพุ่งปรเข้ามากระทบตาตกใจคิดว่านี่แสงอะไรแสงหายไปซะแล้ว บานคราวพอนั่งอยู่ก็รู้สึกว่าเหมือนกับไครจุดตะเกียงสว่างสวายไปรอบตัวสว่างทั้งข้างล่างข,งขง้างบนข้างหน้าข้างหลังมันเห็นหมดในตอนแรกๆแกทนแปลกใจว่าเอ๊ะนี่เราดับไฟหมดแล้วนี่แล้วก็ทําไมยังมีแสงไฟอีกหรือว่าเราเผลอไปลืมดับเทียนลืมตาขึ้นมันดูแสงเทียนไม่มีแสงทูปก็หมด ปรากฏว่ามีแต่ความมืดเขาล้งไม่เอาเวลาจะนั่งสมาทากนกรรมฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วดับฟืนดับไฟดับหมด <c oughs> ไม่มีแสงอะไรเหลือกันความสงสัยเมื่อหลับตาลงไปช่วยเวลาสักครึ่งวินาทีแสงสว่างก็ปรากฏแต่ว่าพอจิตเข้าไปติดแสงสว่างเมื่อไราสว่างหายทุกที ถ้าปล่อยว่ามันจะสว่างก็สว่างมันจะมืดก็มืดตามใจของมันเพราะอย่างนี้แสงสว่างอยู่ได้นานแสนานานบางครั้งบางคราวก็ปรากฏเป็นพระรูปพระชมก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏในตอนแรกๆปรากฏว่าพระรูปพระชอมก็องค์สมเด็จพระบรมสุคต ก็เหมือนกับพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่รักจับใจมากเพ <c oughs> <c oughs> ราะว่านิสัยของท่านชอบคนอ้วนอ้วนมากอ้วนน้อยอ้วนอ้วนพงพ้อยก็าตามท่านก็นชอบคนอ้วนท่านบอกว่าร่างกายของคนผอมนี่มันไม่ดีใจเขาท่ามัติดอย่างนั้นติดอ้อนวนเมื่อคนเนื้อมากดีมีความผ่องใส นี่สายเดิมเป็นอย่างนั้นบางทีท่าน่ารักสาวๆสวๆักคนท่านอาจจะเลือกคนอ้วนๆก็อาจจะเป็นได้ถ้าบอกสำรติท่านชอบอ้วนนี่เวลาที่ท่านพอใจในพระพุทธรูปก็มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง <c oughs> ซึ่งท่านพระอาจารย์ผู้สอนทําไว้เป็นกรณีพิเศษหน้าตาักประมาณทั้งสามสิบนิว้วมีร่าง ลักษณะพระพุทธรูปอ,องค์นั้นอ้วนพีสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ใช่อ้วนโปรยมีลักษณะสมสัดสมส่วนเพราะว่าท่านทําตามพุทธลักษณะตามที่ท่านมีความรู้สึกดีไม่ดีท่านอาจจะเห็นภาพพระพุทธเจ้าก,ก็ได้ฝ่ายอาจารย์ที่ทรงคุณธรรมสูงพระองค์นี้เป็นที่จับใจของท่านผู้เท่า แม่ก็บอกว่าในตอนแรกพระรูปไปชององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏเหมือนพระพุทธรูปองค์นั้นแนต่อมาภายหลังเมื่อพระพุทธรูปปรากฏแล้วเป็นพุทธนิมิตท่านภาวนาวพุทโธอย่าลืมว่าท่านภาวนาปกติเป็นพุทโธเป็นพุทธานสุสติกรรมาทาน จิตใจชื่นบานมีปีติทรงตัวก็จิตก็เริ่มเข้าถึงชานเมื่อจิตเริ่มเข้าถึงชานสมาบัติชานนี่เรานับกันไม่ได้นะว่าชันหนึ่งชันสองชันสามเป็นยังไงจิตมันอยากจะเข้าถึงชานไหนมันก็ถึงก็มันสุรแต่รมอยากจะคิดว่าเราจะถึงชั้นหนึ่งก่อนแล้วก็ถึงชั้นสองถึงชั้นสามถึงชั้นสี่อันนี้ไม่แน่ ไม่น่าดังเขียน,นบอกบางครั้งจิตก็เข้าฌานสูงบางครั้งก็ฌานต่ําเมื่อจิตตั้งอารมณ์เป็นฌานขณะที่จิตตกลงมาถึงอุปจารสมาธิอย่าลืมว่าถ้าจิตเป็นฌานไม่เห็นภาพนิมิต <c oughs> เพราะจิตดับจากอารมณ์ภายนอกเมื่อจิตตกลงมาถึงอุปจารสมาธิเห็นภาพพระพุทธรูปองค์นั้นสวยขึ้น สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นถึงที่สุดจงกระทั่งพระภาพพระพุทธรูปองค์นั้นกลายเป็นพระสงฆ์ <c oughs> มีลักษณะสวยงามเป็นพิเศษไม่เคยเหใครคนใดสวยแบบนั้นริมพิปากแดงเรื่อๆสีเนื้อเหลืองคล้ายจีวรแล้วก็กขนงคิ้วกดดำดำสนิท ส่วนสัตว์ทั้งหมดสวยจริงๆนี่ก็ยิ้มเห็นพอยิ้มไม่เห็นพอยิ้มพอจิตใจชุ่มชื่นก็ปรากฏว่าพระสงฆ์นั้นมีฉัพนารังสีรัศมีอุปการปรากฏท่านก็ทราบว่านี่เป็นพระบารมีขององค์สมเด็จพระบรมสุคตแสดงเป็นนิมิตให้ปรากฏแล้วจิตใจก็พองแผวมีความชุ่มชื่นมีความสุข เพียงเท่านี้เองบรรดาท่านผู้รับฟังท่านกล่าวว่าจิตของท่านเข้าไปชนชานสี่ทันทีถ้าต่อจากนั้นมาก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านจะเจริญพระกรรมฐานอย่าลืมนะว่าการเจริญพระกรรมฐานไม่มีใครเขาที่อานาปานุสติกรรมฐาน <c oughs> พอเริ่มต้นก็จับลมให้ใจเขาออกเริ่มภาวนาว่าพุทโธ บางทีพอจับลงให้ใจเขาออกนิดเดียวปั๊บเดียวจิตวิ่งกับถึงชางสี่คำมภาวนาหายไปัลายบรนดาท่านประโยชนข่าววจรทั้งหลายวันนี้สุ่มเสียงไม่เป็นเรื่องพูดแล้วคงจะฟังกับตัดหูเพราะว่าไม่มีการพักผ่อนนอนน้อยเกินไปสำหรับคืนที่แล้ว แล้ตั่าจะพูดกันไปถึงปฏิบัติาของสาวกขององค์สมเด็จตระบัิีแก่องค์นี้ก็ยังไปไม่รอดเวลาเลยครึ่งนาทีนับตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอต้องพักกันขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงทรงกําลังใจของท่านให้อยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานแล้วต่อจากนั้นท่านจะพิจารณาและภาวนาอะไรก็ได้ จะอ,อยู่ในวิยาบทไหนจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินนั่งท่าไหนนอนท่าไหนเดินไอเดินก็ท่าเดียวยืนก็ท่าเดียวจะไปออกกำเังเกิงแกมันก็ไม่ได้ทําใจพยาย,พยายามควบคุมกำลังใจของท่านทรงตัวให้เป็นสมาธิกีิกำหนดไว้ว่าถ้าเราไม่สามารถจะท่งความดีได้เราจะตายซะดีกว่า เอาแบบฉบับองค์สมเด็จสัสัมมาสมพุทธเจ้าจึงกว่าหลวงพขอท่านจะมีความสุขและเต็มความปรารถนาของท่านนั้นต่อที่นี้ไปขอทุกท่านจะพยายามทรงกำลังใจให้เป็นไปตามที่กล่าวมาแล้วจนงกว่าจะได้เวลาอันสมควร